The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ เป็นรายการที่เราเจอกันทุกวันพุธนะ แล้วก็เอาแนวคิดเรื่อง OKR หรือ Objective and Key Result เนี่ยมาเล่าให้ท่านฟังนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับ เพราะว่ามีผู้ฟังใหม่ๆมาทุกสัปดาห์นะเอ่อ OKR เนี่ยมันเป็นแนวคิดทางทางด้านการตั้งเป้าหมายและการวัดผลนะครับ ย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result นะ ท่านสามารถย้อนฟังกลับไปฟังตั้งแต่ episode ที่ หนึ่ง ก่อนก็ได้นะครับ จัดทุกวันพุธนะ แต่อยู่ในช่อง Nopadol's Story นะครับ ก็ท่านจะได้เข้าใจ concept นะครับ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนกระทั่งจนจนถึงปัจจุบันนะ ผมยังคงอยู่กับการตอบคำถามนะ ซึ่งมีคำถามน่าสนใจหลาย ๆคำถาม ก็เลยอยากจะนำมาแทนที่จะตอบคนคนเดียวให้เขาเข้าใจนะครับ ก็เอามาเล่าให้กับท่านฟังด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคำถามที่ผมได้รับมาหลาย ๆ คนอาจจะมีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะฮะก็คงอีกอีกหลายสัปดาห์เลยแหละ เพราะว่าดูจากคำถามที่เข้ามาเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับอ่ะมาดูต่อนะคำถามวันนี้ที่เจอนะครับ กรณีที่ลูกน้องมาลูกน้องจำนวนมากนะครับ OKR เนี่ยเวลากำหนดเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมทุกคน หรือไม่สามารถที่จะตั้งตั้งได้ทุกคนนะคำถามคือสามารถตั้งให้แค่บางคนในฝ่ายเท่านั้นได้ไหม ถ้าเกิดได้เราจะอธิบายผู้บริหารได้ยังไงนะครับ ถึงจะมองว่าเป็นผลงานร่วมกันในฝ่าย ผมมองแบบนี้ก่อน อย่างแรกทำความเข้าใจก่อนนะครับ OKR เนี่ยไม่ใช่เราไปตั้งให้ลูกน้องนะ อย่างอย่างที่หนึ่งก่อนเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านกำลังจะทำอยู่เนี่ย ท่านจะเป็นลักษณะที่ว่า เออ OKR เนี่ยเป็น OKR ของฝ่ายนะ แต่ฉันจะสั่งให้มิสเตอร์กอกอไก่เป็นคนทำ แล้วคราวนี้จะอธิบายผู้บริหารได้ยังไงว่านี่คือ OKR ของฝ่าย ผมมองแบบนี้ก่อน มันไม่ใช่เป็นการสั่งในรูปแบบนี้ OKR ของฝ่ายเนี่ยตามหลักการเนี่ยต้องร่วมกันคิดร่วมกันร่วมกันทำนะครับ เพราะมันเป็นของฝ่ายงานเรา แต่แน่นอนครับ เราอาจจะมีบางคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ OKR ข้อนี้ของฝ่ายมากกว่าคนอื่นๆ ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าฝ่ายต้องช่วยกันทำเพราะว่ามันคือผลงานที่สำคัญที่สุดของฝ่ายนะ คราวนี้ถามว่าลูกน้องแล้วหลายคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้อง ก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าสมมติฝ่ายเรามี สิบ คนเนี่ย แต่ OKR เนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานคน สอง คนเท่านั้น กับ แปด คนเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรง เพราะไม่ใช่ไม่ใช่งานที่เขาทำโดยโดยตรงเต็มๆ สามารถทำแบบนี้ได้ไหมคำตอบคือได้ แต่แต่เปิดโอกาสให้ แปด คนนี้ได้เข้ามาร่วมช่วย สอง คนนี้อย่างเต็มที่ เพราะอย่าลืมนะครับ OKR มันคือเรื่องที่สำคัญจริงๆ ถ้ามันสำคัญจริงเนี่ยมันต้องการการ support มันต้องการการ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านคิดว่ามันคือของฝ่ายก่อน อย่าไปคิดว่าเป็นของใครจะแจกงานให้ใครนะคิดว่าเป็นของฝ่ายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยใครรับผิดชอบโดยตรง อาจจะทำหน้าที่ตรงนั้นเยอะหน่อย ใครที่รับผิดชอบไม่ได้ตรงๆ อาจจะมีข้อคิดเห็น อาจจะมีการช่วยเหลือ แล้วต่อไปไม่ต้องน้อยใจครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าความสำคัญนี้พอทำได้สำเร็จแล้วต่อไป OKR อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ ถ้าเขาไม่ได้มี OKR บุคคลนะมีแค่ฝ่ายนะ ฝ่ายเราก็อาจจะทำอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งคนที่ตอนแรกอาจจะไม่ได้ช่วยอย่างเต็มที่ก็อาจจะต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่นั้น เพราะว่าตอนตอนนี้ก็เป็นเรื่องของเราแหละนะ อีกเทคนิคนึงคือหัวหน้าฝ่ายเองอาจจะตั้ง OKR มากกว่า หนึ่ง ข้อก็ได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้มันเกิดความครอบคลุมถึงลูกน้องคนอื่นๆด้วยก็ก็สามารถทำได้นะครับ มาดูคำถามถัดไปครับ OKR ที่จัดทำขึ้นในบริษัทเนี่ยใครควรเป็น OKR Champion ข้อนี้เนี่ยผมมักจะบอกอยู่เสมอว่ามันไม่มีสิ่งที่ระบุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่ใช่ว่าเออ OKR Champion ต้องมาจากฝ่าย เอช อาร์ นะ OKR Champion ต้องมาจากฝ่ายฝ่ายวางแผนนะ มันไม่ได้มีแบบนั้นนะครับ ใครก็ตามครับที่มีมี criteria สองข้อนะ ข้อแรกคือรู้จัก OKR ดีนะครับ ก็คือศึกษามาตอบคำถามได้ ข้อสองเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนเป็น Facilitator ในการทำให้กระบวนการ OKR เนี้ยประสบความสำเร็จในองค์กรได้นะครับ ก็จะสามารถเป็น OKR Champion ได้หมด เท่าที่ผมเจอบางคนเนี่ย ซี อี โอ เป็นคนทำเองนะครับ หนึ่งคือเขาตอบคำถามนี้ได้ดี สอง คือเขาขับเคลื่อนได้นะครับ บางคน ซี อี โอ ยุ่งเขาก็อาจจะมีการตั้งบุคลากร มีฝ่าย เอช อาร์ ไหมมีนะครับ ฝ่ายวางแผนไหมมี บางทีเอาหัวหน้าฝ่ายผลิตมาได้ทั้งหมดนะครับ แต่ต้องเป็นคนที่ผมว่าใจรักด้วยนะ ก็คือคือคือ buy in น่ะคือถ้าเราจะตั้งใครเป็น OKR Champion เราควรจะเลือกคนที่เขาเขาชอบ OKR นะ ถ้าไม่ชอบเขาก็ไม่อยากผลักดันนะนั้นเลือกแบบนั้นนะครับอย่าแต่อย่าไปถึงกับกำหนดเป็นกฎระเบียบว่าจะต้องเป็น เอช อาร์ Manager เท่านั้นนะครับ ถัดไปครับคำถามบอกว่า OKR ที่ดีควรเป็นอย่างไร หากไม่ประสบความสำเร็จควรมีวิธีการปรับเปลี่ยนอย่างไร ตัวอย่างจากผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างไรบ้าง เป็นคำถาม สาม ข้อซึ่งใหญ่ๆทุกข้อเลยนะะเริ่มคำถามแรก OKR ที่ดีควรเป็นอย่างไรสำหรับผม OKR ที่ดีคือ OKR ที่ทำให้พนักงานอยากทำงานมากขึ้น ตอบแบบสั้นๆแบบนี้ คือจริงๆวิธีเขียนเนี่ยไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่สาระสำคัญมากหรอกนะ แต่ประเด็นคือเขียนแล้วอยากทำงานมากขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดเขียนแล้วตัวเราเองเป็นคนเขียนนะ แล้วเรายังไม่อยากทำงานมากขึ้นเนี่ย ผมว่าเขียนใหม่เหอะนะ จริงๆ ถ้าเป็น OKR ของในองค์กรเนี่ยหนึ่งคือมันต้องทำให้พนักงานเนี่ยอยากทำงานมากขึ้น สอง มันต้องสอดคล้องกันแค่นี้เองครับ คือบางคนอยากทำงานมากขึ้น แต่ทำคนละทิศคนละทางมันก็จะไม่ช่วยองค์กรได้ดีเท่ากับกันที่ร่วมแรงร่วมใจกันในไปในทิศทางเดียวกัน แต่ในมิติที่ตัวเองอยากทำอันที่ สอง หากไม่ประสบความสำเร็จควรปรับเปลี่ยนอย่างไร ข้อนี้กว้างมากต้องอย่างแรกนะ เราต้องหาก่อนว่าไม่สำเร็จเพราะอะไร เช่น ไม่สำเร็จเพราะคนไม่รู้จัก OKR ดีพอ ถ้าถ้าอย่างนี้วิธีการแก้คือการฝึกอบรม การให้ข้อคิด การตอบคำถามเขา ไม่สำเร็จเพราะว่ามีความเข้าใจผิด เช่น คิดว่าถ้าได้ OKR เยอะ เราจะได้โบนัสเยอะ เราจะได้เงินเดือนขึ้น เราจะมี performance ได้เกรดที่สูงในการประเมินพนักงาน อย่างนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่ ว่า OKR ไม่ได้เป็นเครื่องมือในการประเมิน ไม่ใช่เครื่องมือในการแจกโบนัสนะครับนั้นคำว่าไม่ประสบประสบความสำเร็จเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุคืออะไร ผมแนะนำให้ท่านหาสาเหตุให้เจอ คนไม่ชอบทำ OKR เป็นเรื่องปกติครับ มันมีอยู่ทุกที่ครับ เราจะไม่คิดว่า เฮ้ย คนนี้ทำไมต้องต้องชอบทุกคน มันไม่มีหรอกครับ โดยเฉพาะในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าเราต้องหาให้เจอก่อน เขาไม่ชอบเนี่ยเขาไม่ชอบเพราะอะไร งานเพิ่ม งานตรงไหนเพิ่ม เนี่ยกรอกฟอร์มอะไรเยอะแยะ เออ ประเด็นมันคือฟอร์มหรือเปล่า แล้วจำเป็นต้องให้เขากรอกไหมนะครับคำถามที่ สาม ที่เป็นคำถามเดียวกันนะ แต่ว่าเป็นคำถามที่ สาม ย่อยก็คือตัวอย่างผู้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าท่านฟัง OKR Weekly มาตลอด ผมก็จะพูดถึงหอสมุดมหาลัยธรรมศาสตร์มาตลอด วันนี้ก็อาจจะพูดถึงอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เอาแบบสั้นๆนะครับ คือที่หอสมุดเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนเริ่มต้นในการใช้ OKR เพราะว่าท่านผู้อำนวยการหอสมุดเองนะครับ ท่านก็จะเรียกว่าเป็นเป็นรุ่นพี่อาจารย์ในสาขาวิชาเดียวกับผมเลยนะ ท่านก็รู้ว่าผมเนี่ยทำเรื่อง OKR มา ก็เลยเชิญไปบรรยาย แล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นเป็น leader นะ เป็นผู้นำที่เชื่อในเรื่อง OKR ขับเคลื่อน OKR อย่างจริงจัง ตั้งก็ไม่ได้ตั้งอะไรเยอะแยะครับ ตอนแรกๆก็ตั้งเรื่องความพึงพอใจผู้ใช้บริการ แต่การที่ท่านตั้งเรื่องที่มันเป็น pain point เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ผลักดันตัวพนักงานโดยที่ไม่ได้เอาไปลิงก์กับเรื่องของเงินเดือนสวัสดิการใด ๆ เลยนะ ผลลัพธ์มันเริ่มเห็นคนเริ่มสนุกกับการทำ OKR อีกประการหนึ่งคือ OKR ที่เขาทำเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทำให้ผู้บริการพึงพอใจนะเขาก็ได้รับ feedback กลับมาเป็นเป็นคำชมเป็นอะไรเงี้ยเขาเขาวัดคำชมกันเลยนะ Key Result เป็นจำนวนคำชมเลยนะพอเขาได้คำชมเขาก็มีกำลังใจในการทำมันก็เกิดแรงจูงใจภายในนะครับเนี่ยคือลักษณะของของเคสของผู้ที่ประสบความสำเร็จนะ อ่ะมาถัดไปครับ คำถามคือ เมื่อตั้ง OKR ของฝ่ายได้หลายข้อมาก แต่เราเลือกมาใช้เพียงไม่กี่ข้อในแต่ละปีได้ไหม พอปีต่อไปตั้งใหม่หรือใช้อันเก่า คืองี้ OKR เนี่ยมันควรจะต้องเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ คือมันไม่ได้เป็นการวัดทุกเรื่องที่เราทำนะ มันคือการวัดบางเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับมันมากๆ คือเราให้ priority มันนะ เพราะนั้นที่ท่านบอกว่าเลือกมาใช้ไม่กี่ไม่กี่ข้อได้ไหม มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้ทุกข้อนะนะครับ เพราะนั้นเลือกครับถูกต้องครับ ปีใหม่ตั้งใหม่หรือใช้อันเก่าคำถามคือแล้วความสำคัญของปีใหม่นั้นยังคงเหมือนเดิมหรือมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้ามันเหมือนเดิมท่านก็ใช้อันเก่าครับ แต่ถ้ามันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าไอ้เรื่องนี้ต่อตอนนี้ไม่ใช่ประเด็นแล้ว ท่านก็ต้องตั้งใหม่ เพราะนั้นมันไม่มีสูตรสำเร็จว่าปีใหม่ต้องตั้งใหม่เสมอ ปีใหม่ต้องใช้อันเก่าเสมอ มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ความสำคัญคืออะไรนะครับอ่ะ มาดูคำถามถัดไปครับ การตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่ไปไม่ถึง แล้วจะใช้อะไรวัดหรือเป็นเกณฑ์ว่าทำได้ดีพอหรือยัง มันไม่ได้เอามาวัดเพื่อเปรียบเทียบใดๆครับ พูดง่ายๆว่าคือคือเราจะไปรู้ได้ไปรู้ทำไมว่ามันดีพอหรือยังหรือดีมากหรือเปล่านะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ทำอะไร ประเด็นคือถ้าท่านถ้าถามผมนะใช้อะไรวัดก็ใช้เป้าหมายที่ท้าทายนั่นแหละครับเป็นตัววัด ต้องถึงไหมอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าท่านตั้งท้าทายจริงมันก็ไม่ถึงหรอกนะครับ ดีพอหรือยังตัวเราเนี่ย make judgment ได้เลยครับ ว่าโอ้โห เราเคยขายได้ ห้าสิบ ล้านต่อปี แล้วตอนนี้เราขายเรากะจะขายให้เท่าหนึ่งเป็นร้อยล้าน แล้วมันได้ เจ็ดสิบ ล้าน ท่านพอใจไหมล่ะ มันไม่ถึงร้อยหรอกนะ แต่ เจ็ดสิบ ล้านเนี่ยถือว่า happy ไหมอะ ถ้า happy ก็ happy ครับ เราคงไม่ต้องมานั่งตั้งกฎเกณฑ์กันว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าพอดีและ เจ็ดสิบห้า ถือว่ายอดเยี่ยม แปดสิบ ดีเด่นอะไรเงี้ย ไม่ใช่ เค พี ไอ ครับ ไม่ได้มาวัดสร้างระดับใดๆครับ ยิ่งทำมากยิ่งดีครับ เพราะนั้น OKR เนี่ยตั้งเป้าเนี่ยตั้งให้เราทำไม่ได้ตั้งเพื่อให้ถึงนะครับ ตั้งให้เราได้ทำการที่เราได้ทำเต็มที่เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ สมมุติได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มานั่งคิดมันอาจจะยังไม่พอใจ แต่ว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึงร้อยแต่ว่าร้อยเนี่ยเรารู้ว่ามันยากมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ happy แล้วนะครับ make judgment ธรรมดาครับ เกณฑ์วัดไม่ต้องมานั่งทำเกณฑ์เดียวกัน แต่ละฝ่ายบางคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขา happy บางคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ happy บางคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยัง happy เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว เป้ามันคนละเป้ากันนะครับ ข้อนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติตาม Key Result ครบตามที่ฝ่ายกำหนด แต่ Objective สำเร็จ แสดงว่า Key Result ที่ตั้งไว้อาจไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะกับบุคคลหรือไม่ ผมเรียนแบบนี้ถ้าท่านฟังผมนะ ปัญหานี้จะไม่มีทางเกิดเลย เพราะว่า Objective ของผมเนี่ยมันไม่มีตัวเลข มันเป็น qualitative มันเป็นเชิงคุณภาพ ที่ผมชอบมันเพราะว่าเหตุผลนี้แหละคำถามนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย Objective ผมคือ เป็นอาจารย์ที่เก่งที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Key Result ผมไม่สำเร็จ Objective ผมจะไม่มีวันสำเร็จ เช่น Key Result ข้อแรกคือผมต้องตีพิมพ์สาม paper ต่อปีใน International Journal Key Result ที่ สอง ผมอาจจะต้องได้คะแนน สี่จุดเก้า เต็ม ห้า ปรากฏว่าผมตีพิมพ์ได้สาม paper แต่คะแนนไม่ได้ สี่จุดเก้า หรือผมตีพิมพ์ไม่ได้เลย คะแนนผมก็ไม่ได้เลย ผมก็ไม่มีวันเป็นอาจารย์ที่ดีที่สุดได้ นึกภาพออกไหมครับ เพราะนั้นปัญหาที่ท่านถามเนี่ยจะเป็นปัญหาที่ไม่มีทางเกิด เพราะ Key Result มันไม่ได้ Objective มันจะได้ได้ไง เพราะว่า Key Result มันเป็นตัววัด Objective อะแต่บางครั้งบางแห่งบางที่นะครับ เขาอาจจะใช้วิธีการแบบนี้ ซึ่งอันนี้แหละเป็นวิธีที่ผมอาจจะไม่ได้เชียร์มากนัก แต่ว่าเอาละมันก็มีคนทำนะครับ คือเขาไปเอา Key Result ของหัวหน้ามาเป็น Objective ของตัวเอง คราวนี้ Key Result ของหัวหน้ามันเป็นตัวเลขอะเช่นหัวหน้าบอกต้องได้ได้ได้รายได้ร้อยล้าน เขาก็เลยยกรายได้ร้อยล้านเนี่ยเป็น Objective ของเขา เสร็จแล้วก็มี Key Result ว่าต้องไปหาลูกค้า สาม ครั้ง Key Result ว่าจะต้องออจัดทำ Database ให้เสร็จ แล้วคำถามคือเขาได้ร้อยล้านแต่เขาไม่ทำ Key Result เลยอะอย่างเงี้ยถือว่าเขาได้หรือเปล่า อันเนี้ยเป็นคำถามที่มันจะเกิดปัญหาจากการที่คุณไปหยิบ Key Result จากหัวหน้ามาเป็น Objective ของเรา ซึ่งผมเน้นอีกทีหนึ่งส่วนตัวผมไม่เห็นด้วย แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็อาจจะสะท้อนอย่างที่ท่านคิดนะครับว่าอย่างนั้นไอ้ Key Result ที่เราทำเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ Key Result จริงก็ได้ เพราะว่าคือท่านไปทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าท่านท่านทำไม่ทำมันก็ไม่เกี่ยวกับ Objective เลยนะครับ ผมผมอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ต่อต้านนะ ถ้าใครจะทำแบบนั้น แต่ว่าท่านก็ต้องยอมรับว่าท่านจะเจอปัญหาแบบนี้อยู่ตลอดนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย Objective Key Result ของใครของมันครับ Key Result ของหัวหน้าก็หัวหน้าครับ เรื่องอะไรครับ ที่เราจะต้องไปเอา Key Result ของหัวหน้ามาเป็น Objective ของเรา เพราะว่าอย่างนั้นหัวหน้าก็ไม่ต้องทำหัวหน้าก็แจกงานอย่างเดียวเลยนั้น Key Result มันคือ Key Result ของหัวหน้าครับเขาต้องดูแลเรื่องพวกนี้แหละ แต่ Objective กับ Key Result ของเราเราสร้างกับเราขึ้นมาเองเพียงแต่มันก็ต้องไปลิงก์กับ Key Result ของหัวหน้าไอ้ลิงก์นี่ไม่มีปัญหา แล้ว Objective ที่เราตั้งนะ สมมติเราบอกว่า the best manufacturing process เนี่ย มันจะตอบ Key Result สองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า สามจุดเก้า อย่างนี้ได้เลยนะ มันไปตอบหลาย Key Result ได้ เพราะเราไม่ได้ยกมาเป็นข้อๆ Objective ข้อเดียวของเราเนี่ย the best manufacturing process และ the best ของเราเนี่ยทำอะไร สนับสนุนวิธีนี้มากกว่านะครับท่านนี้ถามมาบอกว่า OKR สามารถตั้งมากกว่า หนึ่ง ปีได้ไหม เช่นตั้งเป้าระยะยาวของบริษัท ถามว่าได้ไหม เคยเห็นไหมคำตอบคือเคยเห็น ถามว่าได้ไหม คงไม่มีคำว่าไม่ได้หรอก ได้ แต่ไม่สนับสนุน เหตุผลเพราะว่าจริงๆ มันมีเครื่องมือแบบนั้นอยู่แล้ว การตั้งเป้าหมาย สาม ปี ห้า ปี ในแผนธุรกิจ แผนกลยุทธ์เนี่ย เราทำกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่อยากจะตั้งก็ตั้งได้ ทำไมถึงไม่สนับสนุน เพราะว่า OKR เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เขาเน้นการตั้งเป้าระยะสั้นครับ ปกติจะเป็น หนึ่ง ปีแล้วก็ สาม เดือนครับทำไมต้องระยะสั้น เพราะว่าโลกเรามันเปลี่ยนเร็วเท่านั้นเองครับจะตั้ง สาม ปีเดี๋ยวคุณก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่ดีอะ ยกเว้น Personal OKR นะที่ผมสนับสนุนการตั้งเป้าระยะยาวด้วย เพราะว่าชีวิตเราเราไม่ได้ตั้งเป้าระยะยาวอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นองค์กรเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ถัดไปนะฮะ Committed OKR เนี่ย เราคาดหวังจะทำได้ตาม Key Result ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะนำไปสู่การตั้ง เค อาร์ ที่ไม่ท้าทายหรือไม่ เค อาร์ แบบนี้จะมีคุณภาพน้อยกว่า Aspirational OKR หรือไม่ ผมเล่าให้ท่านฟังสำหรับท่านที่ไม่คุ้นเคย คนถามเนี่ยแสดงว่าเขาคุ้นเคยกับ OKR ระดับหนึ่ง OKR มันมี สอง กลุ่ม สอง ประเภทนะครับ Committed OKR เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วเราต้อง achieve ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันสำคัญอย่างเช่น เราต้องส่งงานให้กับลูกค้าทันเวลา ถ้าไม่ถ้าไม่ทันเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ สามสิบเอ็ดธันวาไม่ส่งเนี่ยนะ โดนปรับพันล้าน อย่างนี้คือ Committed OKR เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องตั้งให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน aspirational OKR เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเราอยากท้าทายความเชื่อดั้งเดิมเรา เราเคยมีลูกค้าร้อยคน เราอยากมีลูกค้าพันคน นี่คือ aspirational OKR ถึงไม่ถึงไม่ใช่ประเด็น ยิ่งมากยิ่งดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ถึงพันคนเราจะล้มละลายนะถึงถึง เจ็ดร้อย คนเราก็ happy แล้ว ถึง แปดร้อย คนเราก็ happy แล้ว นี่คือ aspirational คราวนี้เวลาเขาเอามาเปรียบเทียบว่า committed OKR เนี่ย มันจะทำให้เราตั้ง เค อาร์ ไม่ท้าทายหรือเปล่า ผมว่าไม่เกี่ยวครับ คือคำว่า commit ไม่ได้แปลว่าง่ายนะครับ commit แปลว่าสำคัญและต้องทำให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นสำคัญแล้วต้องทำให้ได้มันไม่ได้แปลว่าง่ายนะ product ต้องเสร็จภายในปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ต้องเสร็จถ้าไม่ต้องถ้าไม่เสร็จโดนปรับพันล้านอะอารมณ์แบบนี้นะครับ เพราะนั้นคนตั้ง เค อาร์ ไม่ท้าทายมันแล้วเรียกมันว่า committed OKR เนี่ยผมไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เช่นผมจะจัดประชุม สอง ครั้ง และจะทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่คือ committed OKR มันผิดตั้งแต่หลักการแล้ว มันมันเป็นการตั้ง OKR ที่มันไม่ควรจะ commit ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ โอเค วันนี้สำหรับคำถามยังยังคงมีอีกเยอะๆนะ อีกหลายตอนเลยนะครับ มันเพราะมันเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนาะ แต่ว่าก็น่าจะจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังมีอีก part หนึ่งที่ผมทำเป็นประจำในทุกสัปดาห์ก็คือการอัปเดต Personal OKR Personal OKR นี่คือ OKR ส่วนบุคคลนะครับ ผมก็เน้นย้ำว่าที่ผมเอา OKR ส่วนตัวผมมาเล่าให้ฟังเนี่ย เหตุผลเดียวครับ ผมอยากให้ท่านลองทำดูครับ ถ้าทำไม่แล้วมันไม่ work ท่านก็แค่เลิกนะ แล้วผมก็แสดงให้ท่านเห็นจากตัวเลขที่ผม record ของจริงเลยนะครับ ว่าท่านเห็นความก้าวหน้าไหม เวลาเราทำแล้วเรา track แล้วมันก้าวหน้าเนี่ย มันก็แปลว่ามัน work อะมาดูกันนะครับ Objective ข้อที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง ผมอยากอ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่สามเนี่ยเก้าสิบ เล่ม ตอนนี้อ่านไปแล้ว แปดสิบ เล่มเนี่ยก้าวก็ก้าวหน้าไปด้วยดีนะครับ ถ้าไม่ track อาจจะไม่ค่อยได้อ่านหรืออ่านไม่ถึง แปดสิบ หรอก Key Result หนึ่งจุดสอง ในไตรมาสนี้ไตรมาสที่สามเนี่ยผมจะเขียน paper ส่งให้เสร็จสอง paper ตอนนี้เริ่มเขียนมาได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ละนะของ paper แรกนะครับ Objective ข้อที่ สอง นะครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง เขียนหนังสือจบ หนึ่ง เล่มเฉพาะไตรมาสนี้ เขียนไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้ก้าวหน้าเลยสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะไปทำวิจัยซะเยอะนะฮะ Key Result สองจุดสอง มีคนติดตามฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้ทำได้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ดาวน์โหลดต่อวัน ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วนิดหนึ่งประมาณร้อยกว่าดาวน์โหลดต่อวัน ก็ยัง go on อยู่นะครับ ก็ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ท่านติดตามและช่วยไลค์ช่วยแชร์ต่างๆนะครับ Key Result สองจุดสาม มีองค์กรใช้ OKR ครบ สิบ องค์กร ตอนนี้อยู่ที่ เก้า องค์กรนะครับคำว่าใช้ OKR คือที่ผมเป็นที่ปรึกษาให้นะ Objective ที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสมให้ได้ เก้าร้อย กิโลเมตร ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับ จนถึงปลายไตรมาส สาม อยากได้ เก้าร้อย กิโลเมตร น้ำหนักตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม ตอนนี้ผมวิ่งได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ก็เรื่องการวิ่งนี่ต้องยอมรับนะครับ หลังๆไม่ได้วิ่งทุกวันนะอาจจะวันเว้นวันวันเว้น สอง วันอะไรเงี้ยนะ แต่ก็พยายามจะออกกำลังกายอยู่อย่างต่อเนื่องนะ แต่น้ำหนักตัวเนี่ยตอนนี้ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า นะครับ เป็นครั้งแรกในรอบปีที่เห็นเลข เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วไปอีกนะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ นะครับ ต้นไตรมาสนี้ยัง แปดสิบเอ็ดจุดสอง อยู่เลย เพราะนั้นเป้าหมาย เจ็ดสิบแปด มีเห็นลางๆแล้วว่ามีลุ้น และ Key Result สามจุดสอง นะครับ อยู่กับครอบครัวสะสม เจ็ดสิบห้า วัน สะสมเนี่ยคือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สาม นะทำไมต้อง เจ็ดสิบห้า เดือนหนึ่งเนี่ยมีเสาร์อาทิตย์อยู่ทั้งหมด แปด วัน เพราะฉะนั้น เก้า เดือน เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ก็ตีว่าไตรมาสละ ยี่สิบห้า วันนะเอาง่ายๆนะครับ ก็ไตรมาสนี้ก็อีก ยี่สิบห้า เพราะนั้น สาม ไตรมาสก็ เจ็ดสิบห้า วันนะ คือจะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์อยู่กับครอบครัวให้มากที่สุด ตอนนี้ทำได้ หกสิบห้า วันครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.